จุดจุด
สวัสดีครับผมวรวิทย์นะครับ
สวัสดีค่ะหมูอ้วนค่ะ อะไร
วันนี้มาทำอะไร
อะไร วันนี้เราก็จะมากินอะโวคาโดไง
กินโชว์อะ
อ่ะ
แค่นี้
แล้วก็อันไหนลูกไหนที่สุกก็คือมันจะเป็นยังไง รู้หรือยัง
นิ่มๆ
ไหนลองจับดูอันนี้คือลูกที่สุกแล้ว
นิ่มแล้ว
โอเคอันนี้ก็คือสามารถกินได้เลย
เอาแล้วทำไมตรงนี้มันนิ่มกว่าข้างล่างนี้ล่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเล็กไง ใช่ไหมมันจะเริ่มสุกจากโคนอันนี้ลงไปข้างล่าง
เห็นมันจะเละหรือเปล่าข้างบนนี้
ถ้ามันเล็กเราก็สามารถตัดทิ้งได้เลย แล้วก็ เท่าที่เก็บไว้ดูที่บ้านนะคะอันนี้จะแบบถ้ามันจะเริ่มมันแบบว่าเวลามันสุกกว่ามันจะสุกถึงข้างล่างตรงนี้บางทีมันก็อาจจะแบบเน่านิดๆหน่อยๆนะคะเราสามารถตัดตรงนี้ทิ้งแล้วก็กินเฉพาะข้างล่างนี้ได้เลย ถึงหรือยังเนี่ย ชิป ลองดูสิ ชิป เมื่อเราปอกเสร็จแล้วเราก็เทนมเลย หรือไม่บางคนจะกินเป็นน้ำผึ้งก็ได้นะคะอันนี้ จืดจืดจืด ชอบกินแบบนมเยอะๆนมเยิ้มๆแล้วก็นมเยอะๆจะได้อร่อยนะคะหวานด้วย โอ้หวานมาก <laughs> อร่อยนะคะ แต่ว่า เราเป็นผู้หญิงนะคะเราต้องกินแบบเรียบร้อยหน่อย <laughs> อันนี้ เท่าที่ลองกินดูแล้วอะลองกินดูหลายวันมาเนี้ย คืออันนี้มันจะแบบ มันไม่เหนียวเกินไปแล้วก็มันก็ ไม่น้ำเกินไปนะคะอันนี้ เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ของเขาเป็นพันธุ์ที่ดีอยู่แล้วเนาะ ก็บางคนอาจจะไม่ชอบกินใส่นมมะลิก็ได้ค่ะ จิ้มน้ำตาลกินหรือว่ากินกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ละคนชอบค่ะ ช่วงนี้ก็ อย่างว่านะคะ อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนกว่าเมื่อปีที่แล้ว ก็อาจจะแบบมีเสียบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้า กล่องไหนที่ไปถึงแล้วก็รบกวนถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะคะ ถ้าเกิดเสียเยอะหรือว่าเสียแบบ1ลูก2ลูกเนี้ยก็ชั่งกิโลแล้วก็ถ่ายรูปมาให้หนูได้เลยเดี๋ยวหนูจะเคลมด้วยการโอนตังคืนนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะแบบถ้าให้หนูส่งไปอีกมันก็อาจจะเน่าอีกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแล้วก็ส่งกันไปส่งกันมาอย่างนี้นะคะ มันเสียเวลาเราด้วย แล้วก็เสียเวลาของคนที่เขารอกินด้วยนะคะ ถ้างั้น อาจจะแบบโอนตังคืนง่ายกว่านะคะ อันนี้คือการเคลมของหนูนะคะ แล้วก็ถ้าเอาไปแล้วกินไม่ได้ก็ ทักมาบอกได้เลยนะคะ น่ะดูเม็ดกันไหม โอ้โห เม็ดนี่อยู่ข้างล่างนู่นเลย
เห็นหมูอ้วนกินก็อยากกินบ้างนะครับ โอ้ลูกนี้นี่นิ่มแล้วนะครับ กดเข้าไปแล้วมันแบบนิ่มๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นบางลูกนะครับที่มัน นี่ มันยังแข็งๆอยู่นะครับ นิ่มนิดเดียวนะครับ คือยังไม่สุกนั่นเองนะครับ แต่ลูกนี้เนี่ยนิ่มแล้วนะครับ นิ่มมาถึงตรงนี้แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าข้างบนนี้มันจะแบบเน่าหรือเปล่านะครับ ผมลอง ตัดดูเลยแล้วกันโอ้มันก็ไม่ถึงกับเน่าหรอกนะครับ แต่ว่ามันแค่เละเกินไปนะครับ มันยังกินได้อยู่ มันเละเกิน รสชาติเปลี่ยนไป มันน่าจะเน่าด้วยนะครับไอ้ตรงนี้ สมมุติว่า โหมันเน่าเท่านี้ก็อยากเคลมชั่งกิโลเคลมเลยเนาะ
ได้ เค็มเท่าไหร่
สมมุติว่าตรงนี้มันไม่เน่านะครับ แล้วก็ ตรงโคนนี้มันเน่านะครับ ก็เลยโอ้โห เท่านี้ก็เงินนะครับ ก็ชั่งกิโลมาเลยนะครับ ว่าโอ้โหกิโลกันแน่เนี่ย ประมาณไม่ถึง1ขีดนะครับ ประมาณ1ขีดแล้วกันนะครับ โลละโอ้โลละเท่าไหร่เนี่ย
โลละ80
โลละ80ขีดละ8บาทเนาะ ก็คืนเลยนะครับ เอา ส่งเลขบัญชีมาให้หมูอ้วนเลยคืนไป8บาทนะครับ เท่านี้ก็
ก็ตังเหมือนกัน
ถือว่าเสียหายนะครับ แบบว่าโอ้ยโคนมันเน่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เคลมได้เลยนะครับ สมมุติบางลูกที่สุกเนี่ย ส่วนมากเนี่ยมันผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับไอ้พันธุ์นี้มันจะสุกมาจากตรงนี้หรือว่า มันยังไงไม่รู้นะครับ มันจะชอบเน่าจากตรงนี้ มันก็ไม่ถึงกับว่าเน่าหรอกนะครับ แต่ว่ามันจะ เละกว่าข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้กินได้ไอ้ตรงโคนนี้นิดหน่อยข้างบนนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ บางคนก็อาจจะไม่คิดอะไรมากนะครับก็อาจจะแค่โอ้ยตรงนี้มันเละเกินตัดทิ้งโยนทิ้งไปแล้วก็กินที่เหลือนะครับบางคนก็โอ้โหเสียของนะครับก็ สมมุติกิน3ลูกนะครับก็ชั่งกิโลอาจจะ3ขีดแล้วนะครับ8 3 24อาจจะ20กว่าบาทแล้วนะครับ ก็เงินเหมือนกันนะครับก็เคลมได้เลยนะครับ แต่วันนี้กินแบบเรียบร้อยมากเลยนะครับผมนี่ ว้าว กินยังไงล่ะเนี่ย ว้าว ไม่ต้องใช้มีดนะครับใช้มือปอกอย่างเดียวนะครับผม
ในชีวิตจริงจริงๆเราก็อาจจะไม่ได้กินแบบนี้ไงเข้าใจไหม
ผมชอบกินกับน้ำตาลทรายมากกว่าครับ ว้าว นี่คือไอ้ ปอกเมล็ด
<laughs> โอ้แดกมาแล้ว ฟ้าครึ้มๆผสมกับแดกนะ
ซึ่งรสชาติมันเนี่ย มันจะไม่เละเป็นน้ำแล้วก็มันจะไม่เปรี้ยวไม่เหมือนไอ้พันธุ์พื้นเมืองนะครับพันธุ์พื้นเมืองมันจะ ค่อนข้างจะเป็นน้ำนะครับ ส่วนถ้าพันธุ์แฮทมันจะเหนียวอย่างเดียวนะครับส่วนพันธุ์นี้ ผสมแฮทแล้วก็อะไรพันธุ์หนึ่งจะไม่ได้แล้วครับมันก็จะ เหนียวหนึบมันด้วยนะครับ ทำให้มันแบบว่าอร่อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> บางคนก็จะไม่เชื่อนะครับ
เราส่งทั่วประเทศไหมตอนนี้
ทั่วประเทศเลย
เราส่งเป็นทั่วประเทศแล้วนะคะใครอยู่ตรงไหนก็สั่งมาได้เลยนะคะ
ในไทยทั่วไทยเลยทุกจังหวัดเลย ส่งไปแล้วแบบโอ้โหทำไมมันนานจังเลยเสียหมดอะไรอย่างนี้ก็เคลมทั้งหมดเลยนะครับ หมูอันไม่เคลมเดี๋ยวผมเคลมเองนะครับ <laughs> ไม่เคลมเดี๋ยวช่องผมเสียชื่อเสียงหมดนะครับ
เคลมหมด ดูยุงสิยุงมันอยากกินแล้วเนี่ย ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปดูมือ <laughs> กินอะโวคาโดยังไงให้เปื้อนขนาดนี้ อืม อร่อยมาก
ว้าว สามารถใช้มือแกะได้ทั้งลูกเลยเนาะ
ได้
ถ้ายังไม่สุกอาจจะไม่ได้มั้งเนาะ
แต่ที่เราใช้มีดผ่าเมื่อกี้นั่นก็คือเราแค่ถ่ายให้ดูว่า
ให้สวย
ถ้าใช่ให้มันแบบ
ๆว้าว
ดูว่าอะโวคาโดมันสวยๆอย่างนี้นะคะแต่ในชีวิตจริงบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้กินแบบนี้นะคะก็อาจจะแบบอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย บ้านนี้ผู้ชายบ้านนี้เขากินแบบนี้นะคะไม่ได้แบบเอามีดมาปอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูบางทีหนูก็ไม่ใช้มีดนะคะหนูก็อย่างนี้เลยแล้วก็กินอย่างนี้เลยค่ะ จะกินดีๆก็นอกจากกินกับลูกนะคะแล้วก็ค่อยเอาช้อนมาตักตักเราตักให้เรากินด้วยแล้วก็ลูกกินด้วยนะคะ
หนึ่งลูกเนี่ยบางคนก็กินไม่หมดนะครับ <laughs> ดูหนึ่งลูกเล็กแค่นี้นะครับแต่กินนี่โอ้อิ่มนะครับ
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย ให้ชิมลูกนี้อ่ะชิมไหม ชิมอ่ะ
กินได้กับทุกอย่างเลยนะครับหรือจะกินเปล่าๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปจิ้มพวกนมข้นพวกน้ำตาลทรายพวกน้ำสลัดพวก ทุกอย่างนะครับได้หมด
อะโวคาโดนี่ทำได้ทุกอย่าง
แต่ถ้าพวกผมกินเนี่ย ก็จะมีแค่ส่วนมากก็น้ำตาลทราย
นม
นมแล้วก็น้ำผึ้งนะครับก็อาจจะรู้แค่นี้นะครับ ที่จริงคนในเมืองน่าจะรู้เยอะกว่านะครับพวกน้ำสลัดน้ำอะไรไม่รู้อีกเต็มเลยนะครับ น้ำมายองเนสอะไรพวกนี้นะครับน้ำ มัสตาร์ดอะไรพวกนี้นะครับ บางคนก็ไปจิ้มน้ำจิ้มไก่เฮ้ยไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ละ
อิ่มจังเลยกินแค่ลูกเดียว หลังจากที่เรากินอะโวคาโดไปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาในเพจได้ไหม หรือว่าเฉพาะในไลน์
ในไลน์จะง่ายกว่า
โอเค เพราะว่าในไลน์หนูจะตอบได้ตลอดนะคะ แต่ว่าบางทีหนูก็อาจจะตอบช้าหน่อย เพราะว่าค่อยๆตอบจากข้างล่างไล่ไปข้างบนนะคะ ก็คือใจเย็นๆนะคะ น่าจะตอบให้ทุกคน แต่ว่ากว่าจะถึงคิวก็น่าจะต้องรอ ต้องใช้เวลารอ แล้วบางทีแบตหนูหมด หนูตอบจนแบตหมด หนูก็ต้องชาร์จแบตก่อนนะคะ ต้องรอให้แบตเต็มแล้วค่อยมากลับมาตอบอีกรอบนึง ก็คือทุกคนใจเย็นๆนะคะ ก็คือตอบทุกคนค่ะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ทักมาในไลน์นะคะ เดี๋ยวให้พี่วิทย์ทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้นะคะ โอเค
ครับ ทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ตรงนี้หรือตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เลย
ใต้คลิปนะครับใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับก็ ไปแอดไลน์ได้เลยนะครับเป็น ID นะครับ
โอเค แล้วก็อะไรอีก ราคายังไง จำได้หรือยัง เราขายราคายังไง
3โล290รวมส่ง
โอเคนึกว่าจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมียเป็นคนขาย ยกกล่องนะคะ ก็คือหนูจะขายยกกล่องนะคะ กล่องละ3โลนะคะ 3โลก็คือ 290 ส่งฟรีนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันทำไมนะคะ เพราะว่าเวลาที่มาถ่ายคลิปอย่างนี้ค่ะ ฟ้ามันก็ครึ้มๆนะคะ ฟ้ามืด เหมือนฝนกำลังจะมานะคะ เดี๋ยวเราก็คงต้อง จบกันแค่นี้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องขนของหนีฝนอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าฝนมันเริ่มมาแล้วนะคะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ง่ายๆแค่นี้เลยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ จบแล้ว
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค ไปเก็บของ